เด็กๆคะเด็กๆสวัสดีนะคะ สวัสดีวันนี้นะคะ วันนี้เนาะเราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่7นะคะ ซึ่งเมื่อวานเราจบไปแล้วในหน่วยการเรียนรู้ที่6ใน เมื่อวานนี้เราจบไปที่คำขวัญนะคะ เด็กๆรู้แล้วว่าคำขวัญเป็นยังไง บางคนสามารถแต่งคำขวัญได้นะคะ บางคนที่ยังแต่งไม่ได้ก็ให้เด็กๆนั้นฝึกบ่อยๆนะคะ จะได้เกิดความเคยชินแล้วเราก็สามารถที่จะแต่งคำขวัญได้ ซึ่งในคำขวัญเมื่อวานนี้คุณหนอมบอกไปแล้วมีทั้งแบบ ร้อยแก้ว แบบร้อยกอง แล้วก็แบบคล้องจอง แบบคำคล้องจองก็ได้นะคะ เราแต่งง่ายๆเพื่อให้คนอื่นเข้าใจว่านี่คือคำขวัญ แล้วคำขวัญก็เป็นการสามารถสื่อให้รู้ว่าเขาพูดถึงสิ่งใดนะคะ และหน่วยการเรียนรู้ที่6ในเรื่องพลังงานคือชีวิต เด็กๆก็รู้แล้วว่า ทำไมเขาถึงเรียกบทที่6ว่าพลังงานคือชีวิต และหลักการใช้ภาษา เราก็เรียนไปแล้วเกี่ยวกับคำควบกล้ำแท้คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ อักษรนำคำขวัญการอ่านคำแบบเรียงพยางค์อันนี้เด็กๆเรียนไปหมดแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาของบทที่7นะคะ ซึ่งคุณอ๋อมจะให้เด็กๆได้ดูว่าบทที่7นั้นมีเนื้อหาอย่างไรนะคะ ให้เด็กๆดูในหนังสือพาทีไปด้วยพร้อมกับคุณอ๋อมนะคะ โดยคุณอ๋อมจะอ่านให้เด็กๆฟัง เด็กๆไม่ต้องฟังวิดีโอนะคะ คุณอ๋อมจะอ่านให้ฟัง และเด็กๆฟังว่าคำยากในบทเรียนเด็กๆสามารถอ่านได้ไหม สามารถเขียนได้ถูกต้องไหม เด็กๆดูคุณอ๋อมอ่านก่อน แล้วเราค่อยมาว่าการเขียนกันนะคะ คุณอ๋อมก็จะ share screen นะคะ ในเนื้อหาของบทที่7ให้เด็กๆได้ดู ดูนะคะ อันนี้เป็นบทที่7เป็นเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้บทที่7ความฝันเป็นจริงได้นะคะ อันนี้เป็นเนื้อหาที่เราจะเรียน ทีนี้เขาบอกว่าความฝันเป็นจริงได้ ในบทนี้เขาจะพูดถึงเรื่องอะไร เขาบอกว่า บทนี้ชี้ความฝัน อาจเป็นจริง อาจมีวันเป็นจริงได้ ขอเพียงจงตั้งใจ มุ่งมั่นไว้ให้เต็มที่
สวัสดีค่ะคุณคร
หัดู อ่านคำแปลกๆ ลึลือแยกหลายเสียงมี บันบันจำให้ดี คำไหนที่ใช้รอหัน ในบทนี้เขาจะพูดถึงความมุ่งมั่นในการที่เนื้อเรื่องเขาพูดว่าเขามีความฝัน อยากจะเป็นนักบิน แต่เขาต้องทำอย่างไรเขาถึงจะสามารถเป็นนักบินได้ เขาก็เลยบอกว่าบทนี้น่ะ เขาบอกให้มีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น มันก็สามารถที่จะทำตามความฝันของตัวเราเองได้นะคะ แล้วหลักการใช้ภาษาไทยในบทนี้ เราจะเรียนเกี่ยวคำว่าฤรือยากหน่อยนะคะ และมีในข้อสอบปลายภาคด้วย คำที่ใช้ฤรือนะคะ และคำที่ใช้บัน บันแม่อากาศนอนหนูมี5บัน พวกหนูเรียนมาแล้วตั้งแต่ป.1 แล้วลูก บันแม่อากาศนอนหนูมี5บัน มีบันได บันดาล บันทึก บันเทิง และบรรลือ อันนี้คือสิ่งที่คุณอ๋อมจะฝากเด็กๆนะคะจำ5บันนี้ให้ได้ แล้วต่อนนั้นก็คือบันรอหัน บันรอหันมีบรรจง บรรทัด บรรจุ บรรลุ อันนี้เป็นบันรอหัน และคำที่ใช้รอหัน
แล้ว มีคำว่า คุณหอมคะ
ว่าไงคะ
แล้ว คำว่าบรรเลงอะคะ
เดี๋ยวเราจะเรียนค่ะ ตอนนี้คุณอ๋อมอธิบายให้ฟังก่อนว่าในบทที่7นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ ให้เด็กๆฟังให้เข้าใจก่อนนะคะ ให้เด็กๆฟังให้เข้าใจก่อน เรายังไม่ถึงเนื้อหาตรงนั้น ในตรงนี้คุณอ๋อมอยากเล่าให้เด็กๆฟังว่าในบทที่7นี้เราจะพูดถึงอันนี้ค่ะ อันบันแม่อากาศนอนหนูมีอยู่5บัน แล้วบรรเลงที่เพื่อนที่เด็กๆถามคือบันอะไร บรรเลงที่เด็กๆถามคือบันลอหันค่ะ แล้วเราค่อยมารู้กันว่ามีบันอะไรมั่งที่มีบันลอหันนะคะ อันนี้เรายังไม่เข้าสู่เนื้อหาของบทที่7นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เล่าให้ฟังว่าบทที่7นี้คือนี่คือสิ่งที่เราจะเรียนในชั่วโมงต่อๆไปนะคะ เด็กๆดู อันนี้เป็นเนื้อหา ใช่ไหมคะ เป็นเนื้อหาที่เราจะเรียนเนี่ย เนื้อหาที่เราจะเรียน ในเรื่องนี้ เนื้อหาที่เราจะเรียนในเรื่องนี้คือ คือหนึ่งในฤดูร้อนเนี่ย แต่คุณหนอมจะอ่านให้เด็กๆฟัง โดยให้เด็กๆชี้เอามือชี้ตาม กัปตันหยุดเล่นกับน้อง แล้วตั้งใจเรียนค่ะกัปตัน หยุดเล่นกับน้องนะคะ
ครับ
แล้วก็ตั้งใจเรียน พอแล้ว เด็กๆดูนะคะ อันนี้เป็นวิดีโอนะคะที่เขาใช้มือชี้ไปด้วยขณะที่อ่านนะคะ เด็กๆก็จะได้รู้นะคะ อีกอันนึงที่คุณอ๋อมจะช่วยก็คือ cursor ที่คุณอ๋อมทำบทที่7ความฝันเป็นจริงได้ นี่นะคะ บทนี้ชี้ความฝันอาจมีวันเป็นจริงได้ ขอเพียงจงตั้งใจ มุ่งมั่นไว้ให้เต็มที่ หัดอ่านคำแปลกๆ รึรือแยกหลายเสียงมี บันบันจำให้ดี คำไหนที่ใช้รอหัน นี่คือเนื้อหานะคะของบทที่ 7 คืนหนึ่งในฤดูร้อน ดาวฤกษ์ส่องแสงสุขใส เวหานอนหลับ และฝันไปว่า ตนเองติดปีกบินได้ ไปไกลจนถึงภูเขาสุพรรณบรรพต บรรยากาศและธรรมชาติที่นั่นสดชื่นสวยงาม เสียงดนตรีบรรเลงแว่วมาพาให้สุขใจ สุดที่จะบรรยาย เวลาใกล้รุ่งแล้ว เวหาบินร่อนลงตรงลานกลางหน้าศาลาหลังเล็ก เห็นพระฤาษีตนหนึ่ง นั่งปฏิบัติธรรมอยู่ เวหาเดินเข้าไปนั่งที่หน้าบันได และน้อมไหว้พระฤาษีด้วยความเคารพ พระฤาษีถามว่าอะไรบันดาลให้เจ้าเดินทางมาถึงที่นี่ เวหาแปลกใจมากที่เขาเข้าใจคำถามของพระฤาษีทั้งที่ท่านไม่ได้เอ่ยปากพูดเลย เขาจึงตอบในใจเช่นเดียวกันว่า
อะ
คงเป็น
มาจากไหนอ่ะ
บันดาลให้ผมมีฤทธิ์บินได้ ผมยังคิดไม่ออกว่าผมติดปีกบินได้อย่างไร พระฤาษีและเวหาโต้ตอบกันว่า ลองบรรยายมาสิว่าระหว่างทางที่บินมาเจ้าเห็นอะไรบ้าง แม้จะเป็นกลางคืนเดือนเพ็ญผมก็พอมองเห็นข้างล่างครับ เห็นแม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกันกลายเป็นทะเลกว้าง เจ้ากลัวจะตกลงไปในทะเลหรือไม่ ไม่รู้สึกกลัวเลยครับ ผมมั่นใจว่าผมบินพ้นทะเลกว้างได้แน่ แล้วเห็นอะไรอีกล่ะ เห็นภูเขาไฟครับ มันกำลังปะทุเสียงดังสนั่นเหมือนมังกรคำราม ผมรู้สึกกลัวมาก จึงบินเร็วก็ยิ่งกลัว ยิ่งบินเร็วก็ยิ่งกลัวจนล่อนลงมาที่ศาลา นี่แหละครับ พระฤาษีสอนว่าเมื่อใดที่มีความมั่นใจ ย่อมมีพลังนำไปสู่ความสำเร็จ ความกลัวทำให้ความเข้มแข็งลดลง กำลังใจก็เสื่อมถอย เวหารู้สึกว่าพระฤาษีเริ่มมีร่างกายโปร่งใสทีละน้อย ทีละน้อย ก่อนที่ภาพของท่านจะเลือนหายไป ก็มีเสียงสั่งเบาๆแล้วค่อยดังขึ้น ดังขึ้น ทำอะไรตั้งใจทำจริง อย่ากลัว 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 เสียงดังก้องจนเวหาสะดุ้งตื่น จึงรู้ว่าฝันไป เมื่อเวหาเล่าเรื่องนี้ให้พ่อฟัง พ่อบอกเวหาอยากเป็นนักบินจึงฝันว่าบินได้ วันหนึ่ง พ่อพาเวหาไปที่สนามบินของชมรมอนุรักษ์และพัฒนาอากาศยานไทย เวหาตื่นเต้นมากที่ได้เห็นเครื่องร่อนแบบต่างๆ ลอยไปช้าๆตามทิศทางลม พ่อบอกว่าความฝันของเวหาจะบรรลุสำเร็จ ถ้าตั้งใจใฝ่รู้ มีความกล้า ค้นหาความสามารถของตนเอง พ่อเลยท่องบทกลองที่เคยเขียนไว้นานมาแล้วให้เวหาฟัง แต่วันวานการบินคือความฝัน ปัจจุบันใครๆก็บินได้ คนคิดค้นเครื่องยนต์เป็นกลไก พาเราไปฟากฟ้าน่าชื่นชม แม้นเป็นเด็กเล็กอยู่เรียนรู้ก่อน พ่อแม่ครูสั่งสอนคอยสะสม พอเติบใหญ่เก่งกล้าปัญญาคม จึงลอยลมบินเล่นเป็นความจริง เวหาคิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องเป็นนักบินให้ได้ ทีนี้เข้าสู่บทอ่านเสริมนะคะ บทอ่านเสริมมนุษย์กับจานบิน มนุษย์มีความใฝ่ฝันที่จะบินให้ได้อย่างนกมานานแล้ว ไม่ได้มีผู้พยายามคิดค้นวิธีการต่างๆ เช่น หาปีกมาติดตามแขนแล้วกระพือแบบนก แต่ก็ยังไม่เป็นผล ผู้จุดประกายการบินโดยมีเครื่องช่วยคือพี่น้องตระกูลไรท์ได้พยายามสร้างเครื่องร่อนขึ้นเป็นผลสำเร็จ สามารถบังคับให้ยานขึ้นลง หรือเอียงซ้ายขวาได้ ต่อมาจึงทดลองใช้เครื่องยนต์ และแสดงการบินด้วยอากาศยานที่ใช้เครื่องยนต์ควบคุมการบินได้เป็นผลหลังจากนั้น กิจกรรมด้านการบินจึงเกิดขึ้นทุกหนทุกแห่งทั่วโลก และมีผู้คิดค้นเครื่องบินที่ขึ้นลงบนพื้นน้ำได้ โดยมีสกีใส่แทนที่ล้อของเครื่องบิน ที่มีปีกทั้งสองชั้น หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ได้มีการติดตั้งอาวุธปืน ระเบิด และตอร์ปิโดบนเครื่องบิน มีการออกแบบอากาศยานที่เป็นมาตรฐาน และพัฒนาความเร็วของเครื่องบินมากขึ้น จนสามารถสร้างเครื่องบินที่บินได้ด้วยความเร็วเหนือความเร็วของเสียง ปัจจุบันประเทศต่างๆได้ผลิตเครื่องบินเพื่อใช้ในการพาณิชย์ ช่วยย่นเวลาในการเดินทาง และกลายเป็นส่วนหนึ่งของการคมนาคมไปแล้ว ประเทศไทยมีสายการบินหลายสาย รับส่งผู้โดยสารทั้งในประเทศและระหว่างประเทศทั่วโลก จบแล้วค่ะ อันนี้เป็นเนื้อหานะคะ เป็นเนื้อหาของบทที่7นะคะ ทีนี้เรามาดูคำศัพท์ค่ะลูก เด็กๆมาดูอ่านเพิ่มเติมความหมายคำศัพท์ในบทที่7มีกรรไกร ตัวจักรต่างๆ คืนเดือนเพ็ญคืนที่มีพระจันทร์เต็มดวง เครื่องยนต์ เครื่องจักรที่ทำให้ กำเนิดพลังงาน หรือทำให้วัตถุเคลื่อนที่ ไปนะคะ เครื่องร่อน อากาศยานชนิดหนึ่งคล้ายเครื่องบิน แต่ไม่ใช้เครื่องยนต์ เคลื่อนที่ไปในอากาศโดยอาศัยกระแสลมและความโน้มถ่วงของโลกมีหลายแบบ ชมรมที่พักชั่วคราวของกลุ่มบุคคล ที่ประชุมของกลุ่มบุคคลที่มีจุดประสงค์เพื่อประโยชน์บางประการร่วมกัน เช่น ชมรมอนุรักษ์และพัฒนาอากาศยานไทย ดาวฤกษ์ ดาวที่มีลักษณะเป็นกลุ่มแก๊สทรงกลม สามารถแผ่รังสีออกได้รอบตัว เช่น ดาวเหนือ ดาวลูกไก่ ดาวจระเข้ ตอร์ปิโด เครื่องกล จำพวกลูกระเบิดที่ปล่อยให้แล่นไปในน้ำเพื่อทำลายที่หมายในการศึก บรรยากาศ ความรู้สึกหรือสิ่งที่อยู่รอบๆ บรรลุ ถึงสำเร็จ บรรลือลั่น ทำให้เกิดเสียงดังก้อง ปฏิบัติธรรม ประพฤติตามธรรม เจริญภาวนา ปัญญา ความรอบรู้ ความฉลาดเกิดจากการเรียนและ การคิด สกี กีฬาอย่างหนึ่งใช้แผ่นไม้แคบๆ2แผ่นสำหรับสวมเท้าของผู้เล่น อากาศยาน เครื่องนำไปทางอากาศ ยานที่แล่นใน อากาศ เช่น เครื่องบิน อันนี้จบแล้วนะคะในเนื้อหาของบทที่ 7 ทั้งคำศัพท์และก็อ่านเสริมนะคะ ทีนี้การอ่านประโยค เขาบอกว่าเขาเห็นเครื่องร่อนบนท้องฟ้า คนที่มีปัญญามักจะแก้ไขปัญหาได้ดี กลไกในรถยนต์ทำให้รถขับเคลื่อนได้ บรรยากาศในคืนเดือนเพ็ญสดชื่นสวยงาม ดาวฤกษ์เป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองใช่หรือไม่ เสร็จแล้วในเนื้อหาของบทที่ 7 ทีนี้เรามาคุยกันในเนื้อหาของบทที่ 7 ที่คุณออมอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ ในบทที่ 7 นั้นเขาพูดถึงเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่มีความฝันอยากจะเป็นนักบิน โดยเขาฝันว่าตัวเองเป็นอะไรคะ เขาฝันว่าเวหาฝันว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนเอง
ตัว เองบินได้แล้วก็มีปีก
เขาฝันว่าเขาสามารถติดปีกบินได้ถูกต้องไหมคะฝันว่าตนเองติดปีกบินได้และในความฝันนั้นเวหาได้ไปไกลถึงไหนลูก
ค่ะถูก ค่ะ ไป
เวหาไปไกลถึงไหน
ไกลถึงภูเขาไฟค่ะ
ศาลาของฤาษีค่ะ
ภูเขาไฟ
ไปไกลถึงภูเขาสุพรรณบรรพตใช่ไหมคะสุพรรณบรรพต เขาฝันว่าตัวเองนั้นสามารถติดปีกบินได้และบินไปไกลจนถึงภูเขาสุพรรณบรรพตนะคะทีนี้ในความฝันเวหาได้พบกับใครลูกเด็กๆสามารถตอบคุณหมอไหม
ฤาษีค่ะฤาษีที่อยู่ในศาลา
เวหาฝันว่า ตัวเองได้พบกับพระฤาษีที่ศาลาใช่ไหมพระฤาษีท่านนี้กำลังทำอะไรอยู่ลูก พระฤาษีกำลังทำอะไรคะ
นั่งสมาธิอยู่ค่ะ
ปฏิบัตินั่งสมาธิค่ะ นั่งสมาธิครับ
พระฤาษีท่านนี้กำลังปฏิบัติธรรมอยู่นะคะกำลังปฏิบัติธรรมนะคะ
กำลังปฏิ บัติค่ะ
แล้วเวหาปฏิบัติอย่างไรต่อท่านเมื่อเวหาเห็นพระฤาษีกำลังปฏิบัติธรรมอยู่เวหาทำยังไงลูก
นั่งสมาธิค่ะ
นั่งสมาธิ
อ้าว เวหาเดินเข้าไปนั่งที่หน้าบันไดแล้วก็น้อมไหว้พระฤาษีด้วยความเคารพจำไว้นะคะ
รบ
เอาจำไว้นะเวหานั้นพบพระฤาษีกำลังนั่งปฏิบัติธรรมและเวหาเดินเข้าไปหาพระฤาษี ที่ไปแล้วก็ไปนั่งที่หน้าบันไดพร้อมกับน้อมไหว้พระฤาษีด้วยความเคารพนะคะอันนี้คือเนื้อหานะ แล้วทีนี้เขาถามอีกว่าเวหา เวหาได้พูดคุยกับบุคคลที่พบในฝันเกี่ยวกับเรื่องอะไร เกี่ยวกับเรื่องอะไรลูก
เรื่องการบินค่ะ
บินค่ะ
เรื่องการบิน เขาบินมาในเวลาไหนลูก เขาบินมาในเวลาไหน
เวลากลางคืนค่ะ
เวลากลางคืนค่ะ
ในเวลากลางคืน ซึ่งวันนั้นเป็นกลางคืนเดือนเพ็ญใช่ไหมคะ
เดือนเพ็ญ
วันนั้นเป็นกลางคืนเดือนเพ็ญเขาสามารถมองเห็นได้ไหมลูกในกลางคืนเดือนเพ็ญ
เดือนเพ็ญ
มองเห็นได้ค่ะ
เห็น
แล้วเขามองเห็นอะไรคะเขามองเห็นอะไร
มองเห็น
มองเห็นภูเขาไฟ
ลูก
น้ำ
แล้วก็ทะเลอันกว้างค่ะ
กว้าง แล้วก็ผ่านค่ะ
เขามองเห็นภูเขาไฟซึ่งกำลังประทุอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็สามารถมองเห็นแม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกันกลายเป็นอะไรคะ กลายเป็น
ทะเลอัน
มองเห็นภูเขาไฟ
ทะเล
กว้าง
แล้วก็ทุ
กว้าง
ค่ะ
กลายเป็นทะเลอันกว้างนะคะอันนี้คือสิ่งที่เวหาได้เห็น แล้วทีนี้เขาถามต่อไปว่า คำถามเขาบอกว่านักเรียนได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้ ในเรื่องที่คุณหนอมอ่านให้เด็กๆฟังเนี่ยความฝันเป็นจริงได้ นักเรียนได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้ลูก ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ใครสามารถตอบคุณหนอมได้ ตอบคุณหนอมได้ไหมคะ อย่างคุณหนอมอย่างคุณหนอมยกตัวอย่างให้ฟัง อย่างมีคำพูดว่า เมื่อใดที่มีความมั่นใจ
ถ้าเรามีความฝันเราก็
ที่เรามีความฝันเราก็จะ ฝันเรื่องนั้นเหรอคะ
ให้เราพยายามแล้วฝันอาจจะเป็นจริงได้
เด็กๆฟังคุณหนอมก่อนแล้วเด็กๆคิดนะ
แค่เรามีความฝันเราก็มีความพยายามได้
เขาบอกว่าเมื่อใดที่มีความมั่นใจ ย่อมมีพลังนำไปสู่ความสำเร็จ ความกลัวทำให้ความเข้มแข็งลดลงกำลังใจก็เสื่อมถอย เด็กๆฟังที่คุณหนอมพูดแล้วเด็กๆได้ข้อคิดอะไรลูก เมื่อคุณหนอมพูดว่าเมื่อใดที่มีความมั่นใจ ย่อมมีพลังนำไปสู่ความสำเร็จ ความกลัวทำให้ความเข้มแข็งลดลง กำลังใจก็เสื่อมถอยเด็กๆฟังแล้วเด็กๆได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องที่คุณหนอมอ่านเมื่อกี้เนี่ยได้ข้อคิดว่าอะไรคะ
อย่ากลัวค่ะ ก็คิดว่าอย่ากลัว
อย่ากลัว
เข้มแข็ง
หากเราต้องการที่จะทำสิ่งใดแล้วเราต้องเป็นยังไงถ้าเราจะทำสิ่งนั้นแล้วเราต้องทำยังไงคะ
เข้มแข็งค่ะ
เราต้อง
ต้องเข้ม
เข้มแข็ง
ทำยังไงใบบัว
แข็งอดทน
ต้องแข็งอดทน
เราต้องมีความเข้มแข็งอดทนใบบัว หากเราต้องการที่จะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จน่ะเราต้องมีอะไรลูก
ความมุ่งมั่นค่ะ
เก่งมากเราต้องมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ มีความอดทนเหมือนกับเด็กๆพูดใช่ไหมคะไม่ท้อแท้อย่างเราใฝ่ฝันเนี่ยเหมือนกับเวหาฝันว่าอยากเป็นนักบินใช่ไหมคะพระฤาษีก็สอนเวหาว่าไม่ให้กลัวอย่ากลัวอย่ากลัวใช่ไหมคะล่าเรามีความพยายามเราตั้งมั่นว่าเราอยากเป็นอะไรอยากทำอะไร บางคนอยากเป็นพยาบาลอยากเป็นคุณหมออยากเป็นนายทหารอยากเป็นนักบินอยากเป็นนักอวกาศอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมีความอดทนตั้งใจที่จะทำสิ่งนั้นจริงๆเราถึงจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเรามีความกลัวมันไม่ประสบความสำเร็จนะลูกถึงจะประสบความสำเร็จมันก็ช้า ฉะนั้นเราต้องตัดความกลัวออกแล้วมาตั้งใจมุ่งมั่น มุ่งมั่นมั่นใจอดทนไม่ท้อแท้เหมือนกับที่เด็กๆบอกครูหนอมนะคะ เราถึงจะทำงานณตรงนี้ได้สำเร็จแล้วทีนี้ครูหนอมถามหน่อยค่ะ ถามทุกคนเลยครูหนอมอยากถามทุกคนว่ามันเป็นคำถามที่ครูหนอมอยากถามมากเลย แล้วโตขึ้น เด็กๆมีความฝันไหมว่าตัวเองอยากทำอะไรอยากเป็นอะไร
มีค่ะ
มีไหมคะ
มี
หนูอยาก
มี
ค่ะ มีค่
ทุก
แล้วหนู
ะ
คนมีความ
อยากเป็นคุณครู
หนูอยาก
ฝัน
นะคะ
หาร
หนูอยากเป็นนักบินค่ะมันเสี่ยง
อยาก
ยังคิดไม่ออก
อยากเป็นทหาร
ทุกคนอยากเป็นความฝัน ทีนี้ฟังคุณหนอมคุณหนอมจะถามทีละคน ยูมินก่อนยูมินคะ โตขึ้นยูมินมีความฝันอยากเป็นอะไรลูก
ยังไม่รู้ค่ะ คิดดูก่อน
คิดดูก่อนคุณหนอมถามใบบัวก็ได้ ใบบัวน่าจะมีคำตอบให้คุณหนอมใบบัวคะโตขึ้นใบบัวอยากเป็นอะไรลูก
หนูอยากเป็นคุณครูค่ะเพราะนักบินหรือว่าอะไรมันเสี่ยงอะค่ะหนูกลัวตกเครื่อง
อ๋ออยากเป็น ทำไมถึงอยากเป็นคุณครูบอกคุณหนอมบอกเหตุผลคุณหนอมได้ไหมคะ
เพราะว่าเพราะว่าหนูชอบพูดค่ะ
โอ้โหอยากเป็นคุณครูที่เพราะว่าชอบพูดหนูไม่อยากเป็นวิทยากรที่เขาพูดเก่งๆเป็นพิธีกรเป็นดาราแบบนี้บ้างเลยเหรอลูก
แต่
อันนี้ก็พูดนะผู้ประกาศข่าวก็พูดได้นะคะ
หนู หนูไม่ชอบค่ะแม่หนูก็อยากให้หนูเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ว่าหนูอยากเป็นคุณครู
หนูไม่ชอบ อ๋อ อ๋อหนูอยากเป็นคุณครูฉลามฉลามบอกคุณหนอมได้ไหมคะฉลามโตขึ้นฉลามอยากเป็นอะไร ฉลามมีความใฝ่ฝันอยากเป็นอะไรคะ ไม่ตอบเอาใหม่คุณหนอมถามคนอื่นคุณหนอมอีกถามอีกคนกัปตันกัปตันคะโตขึ้นกัปตันอยากเป็นอะไร
ครับ อยากเป็นนักเขียนโปรแกรมอยู่บ้านสบายๆครับ
อ๋ออยากเป็นนักโปรแกรมเมอร์อ๋อจะได้อยู่บ้านสบายๆ
ผมอยากไป ผมอยากอัปเดตเกม ROV ครับ
โอ้ยอยากเป็นเพราะว่าอยากเล่นเกมเอาง่ายๆอย่างนั้นเถอะใช่ไหมอยากเล่นเกมใช่ไหม
ทั้งคู่ครับ เขียนโปรแกรมแล้วก็ทั้งคู่
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะอ้าวคุณหนอมถามหน่อย ไอ้ซาร่ามิเชลโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ ซาร่ามิเชลตอบคุณหนอมได้ไหมโตขึ้นซาร่ามิเชลอยากเป็นอะไรคะ อ้าวยิ้มให้กันสองคนเลยจัดมินโตขึ้นจัดมินอยากเป็นอะไรลูก
พยาบาลค่ะ
อ๋ออยากเป็นพยาบาลจะเอาไว้ช่วยรักษาคนไข้ใช่ไหมคะอ้าวใครอีกเนาะอยากเป็น ใครอยากลินยาลินยาตอบคุณหนอมสิลูกโตขึ้นลินยาอยากเป็นอะไรลูก
เป็นนักร้องค่ะ
เป็นนักร้องโอ้ดีมากเลยสตางค์สตางค์โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นอะไร อยากเป็นยังกี้ค่ะ
เอาหัวเราะทำไมอยากเป็นอะไรนะคะ
หนูอยากเป็นพยาบาลค่ะ แต่ว่าหนูก็ไม่รู้ว่าหนูอยากเป็นอะไรค่ะ
หนูอยากเป็น อ้าว
แต่ว่าคิดว่าตัวเองไม่ชอบเป็นพยาบาล
หนูไม่รู้ว่าหนู อ๋อ
แต่ว่าอยากเป็น
ตอบมั่วๆ
อ้าวนั่น
ยังกี้
แล้วแต่
โอเคค่ะนามินามิอยากเป็นอะไรลูกนามิบอกคุณหอมซิโตขึ้นนามิอยากเป็นอะไรลูก
มากกว่า
อยากเป็นหมอค่ะ
อยากเป็นคุณหมอถ้าอยากเป็นคุณหมอเรียนหนังสือเก่งๆตั้งใจเรียนนะลูกนะ จะได้ทำความฝันของตัวเองได้นะคะ หลายๆคนมีความใฝ่ฝันอยากเป็นในสิ่งที่ตัวเองคิดนะคะสิ่งเราทำอย่างไรเราถึงจะได้ความใฝ่ฝันนั้นเราถึงจะทำให้สำเร็จ สิ่งที่จะทำให้เด็กๆประสบความสำเร็จได้หนึ่งมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ มีความอดทนไม่ท้อแท้แม้แต่เจออุปสรรคต่างๆนะคะอันนี้คือสิ่งที่คุณหนอมฝากเด็กๆนะถ้าเด็กๆมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นอยากเป็นนักร้องอยากเป็นคุณหมออยากเป็นคุณครูอยากเป็นพยาบาล อยากเป็นนักโปรแกรมเมอร์หรืออยากเป็นอื่นๆใดๆเยอะแยะเลยในสิ่งที่อยากเป็น สิ่งที่เราจะประสบความสำเร็จได้หนึ่งคือความ ขยันตั้งใจ นะคะแล้วก็ความกตัญญูรู้คุณ เรามีความกตัญญูรู้คุณของคุณพ่อคุณแม่ของครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนหนูมาไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่างนะคะนั่นคือสิ่งที่จะพาเด็กๆนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตได้สิ่งนี้คือสิ่งที่คุณน้อมฝากให้เด็กๆคิดนะคะ ถ้าเด็กๆคิดได้ทำได้ตั้งใจใฝ่ฝันเด็กๆก็สามารถ
คุณน้อมค่ะ
ทำตามความฝันของตนเองได้นะคะอันนี้ฝากนะ
คุณน้อมค่ะ
ว่าไงคะ
ที่แรกหนูจะเป็น คุณหมอแต่ว่าคิดดูดีๆแล้วมาเป็นพยาบาลดีกว่า
เป็นได้หมดค่ะตามความฝันของตัวเราเองนะคะ
หนูยังไม่รู้นะว่าหนูอยากเป็นอะไร
มิเชลมานะคะมาลิมา
ไม่ได้
แอดมินมา คุณหนอมเช็คชื่ออยู่นะ คุณหนอมเช็คชื่อแป๊บหนึ่งยุนนาไม่มานะคะยุนนาไม่มาลินยามา
ค่ะหนูมาอยู่
ต้นข้าวมาไหมลูก ต้นข้าวมาไหม ต้นข้าวไม่เห็นเนาะคุณหนอมไม่เห็นต้นข้าว
มาค่ะมาค่ะมาค่ะ
ต้นข้าวมา